สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NBAThailand Inside ช่องที่รวบรวมข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวต่างๆ มากมายของบาสเกตบอล NBA กันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ
ในทุกประเภทกีฬานั้น แน่นอนว่าจะต้องมีห้องแต่งตัวของนักกีฬา ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องน้ำของนักกีฬา หรือห้องพักผ่อนของนักกีฬาก่อนหรือทำการแข่งขันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าในห้อง locker room นั้น สื่อต่างๆไม่สามารถจะเข้าไปทำข่าวได้ และไม่มีสื่อคนใดที่จะเข้าไปเห็นได้ มันจึงเป็นจุดสนใจที่ทำให้หลายคนนั้นอยากรู้ ถึงขั้นตั้งคำถามว่าในห้อง locker room นั้น มีอะไรที่เรายังไม่รู้ระหว่างก่อนเกมการแข่งขัน พักครึ่งการแข่งขัน หรือแม้แต่หลังจบเกมการแข่งขัน ว่าระหว่างผู้เล่น ระหว่างโค้ชหรือกับทีมคู่แข่งนั้นมีอะไรที่เป็นความลับหรือไม่ แน่นอนว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในห้อง locker room นั้น มันมาจากคำบอกเล่า มาจากสิ่งที่เหล่าผู้เล่นนั้น พบเห็นเจอมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหรือเพื่อนร่วมทีม หรือเพื่อนต่างทีมมาเล่าให้กับสื่อฟัง ซึ่งแน่นอนว่าแม้แต่ระดับซูเปอร์สตาร์ก็มีเรื่องให้เมาส์มอยกันในห้อง locker room อย่างแน่นอน ไม่พ้นแม้แต่ไมเคิลจอร์แดน ชาคิลโอนิล lebronJames โคบีไบรอัน หรือแม้แต่คนอื่นๆ ซึ่งแน่นอนว่าใน locker room นั้นมีกฎต่างๆ มากมายก็จริง เช่นโทนี่แมสเซนเบิร์ก อดีตผู้เล่นชุดแชมป์กับสเปอร์ปี สองพันห้า ที่ได้ผันตัวมาเขียนหนังสือส่วนหนึ่ง ก็ได้นำบทความเกี่ยวกับในเรื่องของกฎใน locker room ที่ไม่มีการออกกฎอย่างเป็นทางการของ NBA มาให้ ซึ่งเขาบอกว่าในห้อง locker room นั้นมีกฎต่างๆ มากมายจริงๆ ซึ่งแล้วแต่ส่วนใหญ่ว่าเขาไม่ได้เขียนเลยว่าสิ่งไหนควรจะทำหรือไม่ควรทำ นอกจากนั้นโทนี่แมสเซนเบิร์กจึงได้บอกเล่าว่ามีกฎหลายอย่าง ที่ผู้เล่นหลายคนที่เล่นมาระยะอย่างยาวนานก็ไม่รู้เหมือนกัน อาทิ ทุกคนมีพื้นที่และไม่ก้าวก่ายกันไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสูง เจ็ด ฟุต หรือ หก ฟุตก็ตาม ซึ่งแต่ละคนนั้นจะมีพื้นที่ความกว้างของตัวเองก็คือ สี่ ฟุตเท่ากัน ซึ่งมีข้อห้ามสำคัญที่สุดก็คือ ห้ามค้นของในช่องที่ไม่ใช่ของตนเอง แม้ว่าคุณจะไม่มีโลชั่น หรือจะไม่มีสเปรย์ระงับกลิ่นเต่าตัวเองก็ตาม ส่วนห้องน้ำเหรอ ใช้เสร็จคุณก็ต้องเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อย เส้นผมหรือแชมพูอาบน้ำ ซึ่งแมสเซนเบิร์กบอกว่า ผมเคยมีครั้งหนึ่ง ตอนที่ rookie เขาทำไม่เรียบร้อย ผมเตือนเขาเลยว่า ไอ้น้องชาย เอ็งอย่าทำแบบนี้อีกเลย เข้าไปยังไงก็ออกมาอย่างนั้น ซึ่งโทนี่แมสเซนเบิร์กได้บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องติดตลก แต่ก็เป็นเรื่องจริงด้วยว่า ห้ามลืมยาระงับกลิ่นเต่า ซึ่งเหตุผลเขาก็คือฟังขึ้น เขาบอกว่าเรามีผู้เล่นหลายคนอาบน้ำ ซึ่งถ้าไม่ได้ใช้กลิ่นเต่าตัวเองนะ คุณก็รู้ว่ากลิ่นมันจะเหม็นขนาดไหน ระวังเรื่องการใส่รองเท้าให้ดี แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องแปลกในการใส่รองเท้า signature ของสตาร์หลายคน ซึ่งแมสเซนเบิร์กได้บอกเล่าด้วยว่า จะมีเจ้าหน้าที่ทีมเนี่ยคอยเช็คเสมอว่าก่อนออกจาก locker room ว่ารองเท้าที่ใส่นั้นมันขัดกับหลักหรือไม่ ซึ่งหลักที่ว่าก็คือ ห้ามผู้เล่นนั้นสวมใส่รองเท้า signature ของผู้เล่นฝั่งตรงข้าม ซึ่งเรื่องนี้แบรดลีย์บิล ยอดกาจจอมทำแต้มได้เคยบอกเอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องจริง มีครั้งหนึ่ง rookie ของเราใส่รองเท้าของเควินดูแรนต์และเราต้องเจอกับทีมวอริเออร์ของเขา ผมและเจ้าหน้าที่ของทีมนั้นได้เตือนว่า คุณไม่ควรทำแบบนั้น เราจะไม่มีการสวมรองเท้า signature ของคู่ต่อสู้ ซึ่ง rookie คนนั้นก็คือทรอยบราวน์จูเนียร์ซึ่งทรอยบราวน์ได้บอกว่า ผมไม่ทราบจริงๆว่ามันเป็นกฎ ผมแค่ปลื้มเควินดูแรนต์แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควร ห้ามนำอุปกรณ์บันทึกเสียงเข้า ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผู้เล่นตัวเก่าก็ทำกัน และรู้กันอยู่แล้ว โดยใน lockerroom นั้นจะมีกฎที่ว่าห้ามนำเอาอุปกรณ์บันทึกเสียงเข้ามา เพื่อป้องกันการอัดเสียง และบันทึกสิ่งที่เป็นรูปภาพ เสียงออกไปสู่โลกภายนอก เพราะปัจจุบันนั้นโซเชียลนั้นรุนแรงมาก โดยโทมัส โตรันสกี้ได้กล่าวว่ามันเป็นกฎที่มี เรารู้กันอยู่แล้วว่าจะไม่มีการบันทึกวิดีโอหรือเสียง เพราะมันจะเป็นการพูดถึงแต่เรื่องส่วนตัว และมันเป็นปัญหาอย่างมาก ซึ่งแน่นอนว่าแม้ว่าจะรู้ดีกันเพียงใดก็ตาม แต่เหตุการณ์ฉาวโฉ่ระหว่างดีแองเจโล รัสเซล การ์ด rookie สมัยนั้นของเลเกอร์ ก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น ซึ่งดีโลนั้นเป็นสายโซเชียลตัวพ่อ เขาได้เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไป แล้วก็แอบบันทึกเสียงและก็คลิปของนิกยัง ที่คุยกับสาวอื่นที่ไม่ใช่อิกกี้อิซาเลีย แฟนของเขาในตอนนั้น เอาออกมาเผยแพร่ จนเป็นเรื่องใหญ่โต นั่นทำให้รู้กันใน lockerroom ว่า ห้ามนำสิ่งที่บันทึกเสียง และภาพเข้าใน lockerroom อย่างเด็ดขาด นอกจากนั้นเรื่องปลีกย่อยของ rookie ก็มีอีกมากมาย ซึ่งเป็นกฎที่ต้องทำใน lockerroom แน่นอนว่า นอกจากนั้น rookie ยังต้องถูกจำกัดสิทธิ์มากกว่าอีกด้วย ซึ่งเจสันสมิธจากวิสาดนั้นได้กล่าวไว้ว่าสำหรับกฎเล็กๆน้อยๆใน lockerroom ของพวกน้องใหม่นะ คุณต้องไม่เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำก่อนพวกรุ่นพี่ มันเป็นกฎที่ rookie ต้องรู้เลย แน่นอนว่าเขาจะไม่บอกเรื่องพวกนั้นหรอก และ rookie ก็ห้ามออกจากยิมเป็นคนแรกอีกด้วย จงให้ความเคารพต่อพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณใน lockerroom ใน NBA นั้น ใน lockerroom ไม่ได้มีเพียงแค่ผู้เล่น และทีมสตาฟโค้ชเท่านั้น แต่ยังมีนักนวดบำบัด ผู้จัดการอุปกรณ์ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่ติดต่อ ซึ่งแน่นอนว่าแม้ว่าจะไม่ใช่กฎของ NBA ที่ระบุออกมา แต่ก็เป็นธรรมเนียมและประเพณีที่จะต้องปฏิบัติ ซึ่งเจสันสมิธผู้เล่น NBA นั้นได้บอกว่า นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเลย ห้ามทำสิ่งที่ไม่ควรทำต่อเจ้าหน้าที่ทีมส่วนอื่นๆ เราเข้าใจว่าคุณต้องเดินทางตลอดทั้งปี แต่คุณก็ต้องให้เกียรติพวกเขา แล้วก็ต้องเคารพพวกเขาให้มากขึ้นด้วย ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับนักกายภาพบำบัด เจ้าหน้าที่นวด เจ้าหน้าที่อุปกรณ์ หรือฝ่ายอื่นๆนั้น บางทีจะได้ของจากบรรดาสตาร์หลากหลายคนด้วย รัสเซลเวสต์บรูกนั้นก็ยังเคยให้รองเท้ากับเด็กที่ดูแลอุปกรณ์ด้วย ซึ่งเวสต์บรูกได้บอกสั้นๆว่า เราต้องปฏิบัติต่อทุกคนให้เหมือนเป็นคนในครอบครัว แต่แน่นอนแม้ว่ากฎใน lockerroom นั้นที่เป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ จะไม่มีข้อห้ามจำเพาะเจาะจงเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะมันเป็นสิ่งที่รุ่นพี่ทำแล้วค่อยมาบอกรุ่นน้องก็ตามนั่นมันทำให้กฎเหล่านั้น บางครั้งก็ถูกแหกโดยผู้เล่นตัวเก่าของทีม เพราะ lockerroom ก็คือห้องที่เก็บความลับ และความลับนั้นก็ไม่ได้มีในโลก เพราะมันไม่มีทางรอดสายตา และสายเมาส์มอยที่อาจจะไม่ใช่แค่นักกีฬา หรืออาจจะเป็นแค่นักกีฬาเองก็ได้ ซึ่งมีหลายอย่างที่ความลับใน lockerroom นั้น ภายหลังถูกเผยแพร่ออกมา เช่น มวยต่างรุ่น ชาคิล โอนิลและสกอตสกาย ในอดีตนั้นทั้งสองคนเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ออร์แลนโดแมจิก ซึ่งในยุคนั้นแช็คถือว่าเป็นน้องใหม่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สมัยที่แมจิกนั้นกำลังเป็นทีมที่จับตามอง ในทางเข้า lockerroom นั้น แช็คได้พูดบางอย่างออกมา และพูดไปตลอดระหว่างทางที่เข้าไปในอุโมงค์จนถึง lockerroom และแน่นอนว่าด้วยอุปนิสัยที่พูดมากของแช็คและเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากทำให้การ์ดประจำทีมอย่างสกอตสกายนั้นเริ่มไม่พอใจ จากจุดเล็กๆที่มีการตำหนิการเล่นในเกมกัน ลามมาจนกระทั่งเสียดสีสกอตสกาย นั่นทำให้ในห้อง lockerroom นั้น ทั้งสองต่างต่อว่ากัน และเกิดการเหวี่ยงหมัด และกลายเป็นมวยต่างไซส์ด้วยกัน โดยส่วนสูงที่ต่างกันเกือบฟุต และน้ำหนักที่ต่างกันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ แน่นอนว่ามันถูกห้ามโดยเพื่อนร่วมทีม แต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีบทลงโทษใดๆตามมา เพราะว่าหลังจากต่อยกันเสร็จ ทั้งแช็คและสกายต่างก็บอกว่า มันไม่มีอะไร จบก็คือจบ เราไม่มีอะไร เรายังเคารพซึ่งกันและกัน และเป็นพี่น้องร่วมทีมกัน แช็คกล่าวถึงเหตุการณ์นั้น มวยถูกคู่ ริชาร์ดเจฟเฟอร์สันและเคนยอนมาติน สองผู้เล่นจากทีมเน็ต ซึ่งเจฟเฟอร์สันและมาตินนั้นก็ถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ของเน็ตในขณะนั้น และก็เป็นดาวรุ่งด้วยกันทั้งคู่ ดังนั้นแน่นอนว่าอีโก้ของทั้งคู่นั้นจึงไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน ในปี สองพันเอ็ด ระหว่างเกมกับเน็ตและเทรเบเซอร์ และในบางช่วงนั้นเคนยอนมาตินนั้นต้องมีหน้าที่ประกบกับบอนซี่เวล ดาวรุ่งของเทรเบเซอร์ในขณะนั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นงานที่หนักและเหนื่อย ทำให้มาตินนั้นเสียแรงมาก และเอาไม่อยู่ในหลาย play นั่นทำให้ริชาร์ดเจฟเฟอร์สันได้ให้คำแนะนำกับมาตินว่าจง relax เข้าไว้ รวมถึงพูดช่วยมาตินอีกมาก แต่ไม่รู้อีท่าไหนกลับกลายเป็นว่ามาตินนั้นฉุนมาก แล้วก็อารมณ์เดือดสุดๆ แต่ต้องเก็บไว้ และเมื่อพักครึ่งนั้น ทั้งคู่เข้ามาใน lockerroom เมื่อปิดประตูปั๊บ มาตินก็ผลักริชาร์ดเจฟเฟอร์สัน พร้อมกับด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย และเข้าไปต่อยไม่ยั้ง แน่นอนว่าเจฟเฟอร์สันก็ไม่ยอม และกลายเป็นมวยคู่เด็ดในช่วงพักครึ่ง และคนห้ามทัพก็คือแอรอนวิลเลียม แต่มันน่าแปลกมากที่หลังจากที่ทั้งคู่ต่อยกันนั้น กลับกลายเป็นเข้าใจกันดี และพาให้เน็ตในปี สองพันเอ็ด นั้น และในปีถัดมารุ่งอยู่หลายปีเลยทีเดียว รอนโดสายห้าว ราชอนรอนโด กาจาดาวรุ่งในตอนนั้น ซึ่งเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่ทำให้เซลติกคว้าแชมป์ในปี สองพันแปด ซึ่งแน่นอนว่าในปีที่คว้าแชมป์นั้น รอนโดเป็นการ์ดที่ประสบการณ์ยังไม่สูงมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปในปี สองพันสิบเอ็ด รอนโดได้ก้าวขึ้นมาเป็นส่วนสำคัญของทีมแล้ว และในซีรีส์รอบเพลย์ออฟกับไมอามี่ โค้ชด็อกริเวอร์ได้มาวิจารณ์ทีมที่พ่ายแพ้ให้กับฮีท และแน่นอนว่ามันรวมไปถึงรอนโดด้วย ทำให้รอนโดนั้นเริ่มมีอารมณ์โมโห โดยมีการเล่าว่าในช่วงที่รอนโดฟังคำให้สัมภาษณ์ของด็อกริเวอร์ และเป็นการถ่ายทอดสดในช่วงนั้นด้วย ทำให้ใน lockerroom ตอนนั้น รอนโดถึงกับตะบะแตก และขว้างขวดแก้วที่ใช้ดื่มนั้นไปยังทีวีจนแตก แค่นั้นยังไม่พอ หลังจากนั้นรอนโดได้ไปดักเจอกับโค้ชด็อกริเวอร์เพื่อพูดคุยอีกด้วย และแน่นอนว่าการพูดคุยนั้นค่อนข้างรุนแรง มีแต่คำหยาบ ทำให้ความสัมพันธ์ของรอนโดกับริเวอร์นั้นไม่ค่อยราบรื่น จนหลังจากนั้นไม่นานโค้ชด็อกริเวอร์ก็ย้ายไปคุมทีมคลิปเปอร์แทน ซึ่งว่ากันว่าสาเหตุนั้นมาจากใน locker room ระหว่างรอนโดนั่นเอง แต่ที่ห้าวที่สุด และถือว่าเป็นวีรกรรมที่แสบที่สุดจริงๆ นั่นก็คือในปี สองพันเก้าถึงสองพันสิบ ฤดูกาลนั้นของกิลเบิร์ตอารีนัส อดีตยอดการ์ดของวอชิงตันวิซาร์ดซึ่งเขาแล้วก็จาวาริสคริสเทนตัน เพื่อนร่วมทีมและเป็นเพื่อนสนิทกันในขณะนั้น และในวันปกตินั้นทั้งคู่ก็จะไปเฮฮาปาร์ตี้ด้วยกัน จนกระทั่งอารีนัสนั้นเป็นหนี้คริสเทนตันจากการเล่นไพ่บนเครื่องบิน และมีการพนันขำๆกัน จนจากเกมไพ่นั้นกลายเป็นเกมที่มีปากเสียงกัน จากเบากลายเป็นหนัก ซึ่งประเด็นที่หนักกว่านั้นก็คือ สองวันต่อมานั้นมีการซ้อมร่วมทีมกัน และเมื่อได้มีการเข้าไปห้อง lockerroom นั้นกิลเบิร์ตอารีนัสออลสตาร์ในตอนนั้นก็ได้ควักปืนขึ้นมา แล้วก็ยั่วยุคริสเทนตัน แต่แน่นอนว่าคริสเทนตันก็พอรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ควักปืนที่เตรียมมานั้นจ่อยิงอารีนัสในห้อง lockerroom อย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน จากเกมไพ่กลายเป็นเกมล้างเลือด ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างเอาปืนจ่อหัวกันทำให้แครอนบัตเลอร์เพื่อนร่วมทีมในตอนนั้นเข้ามาห้ามทัพ และจาก lockerroom ที่เป็นความลับ มันก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไป หลายคนเห็นเหตุการณ์นั้น แล้วก็นำไปบอกเล่าต่อกัน จนกระทั่งเข้าหู NBA และก็ตำรวจ ทั้งคู่ถูกตั้งข้อหาพกปืนอาวุธในที่สาธารณะ รวมถึงซวยจัดถูกตั้งข้อหาพยายามฆาตกรรมกันอีกด้วย แม้ว่าเรื่องราวต่างๆใน lockerroom นั้นจะมีหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็นความรุนแรง มิตรภาพ หรือกฎสำหรับเด็กใหม่ แต่ที่เหมือนกันก็คือ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้คำว่าทีม และมีการเคารพสิทธิส่วนบุคคลซึ่งกันและกัน นั่นเป็นวัฒนธรรม ประเพณีของแต่ละทีม ที่ทำให้เหล่าผู้เล่นนั้นอยู่ร่วมกันได้ และไม่ก้าวก่ายกัน ไม่ว่าจะเป็นนักบาสเกตบอลระดับซูเปอร์สตาร์หรือนักบาสเกตบอลหน้าใหม่ ซึ่งเรื่อง lockerroom เหล่านี้ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ไม่สามารถเอาไปทำข่าวได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ผู้เล่น พนักงาน และคนที่อยู่ในนั้นนำเอาพูดกันอย่างสนุกปากหลังจากจบเหตุการณ์เหล่านั้น
Inside อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ